บ้านผู้สูงอายุคาเมเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์จันทบุรีนะครับเป็นบ้านพักผู้สูงอายุของคณะคาเมเลียนนะครับ แรกเริ่มเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับพระคุณเจ้าลอเรนซ์เทียนชัยสมานจิตก็เห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยกำลังจะมีเพิ่มมากขึ้นในสังคมไทยประกอบด้วยที่จันทบุรีเนี่ย มีวัดหลายแห่งด้วยแล้วก็ที่จันทบุรีก็มีพื้นที่พอสมควรนะครับก็เลยเชิญคณะคาเมเลียนเข้ามาเพื่อเปิดบ้านพักผู้สูงอายุแล้วก็เพื่อช่วยเหลือวัด ที่อาสนวิหารด้วยแล้วก็ ทำงานอภิบาลช่วยเหลือสัตบุรุษของจันทบุรีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นคณะคาเมเลียนก็ต้องขอบคุณพระคุณเจ้ากิตติคุณลอเรียนเทียนชัยสมานจิตนะครับที่ได้เชิญพวกเรามาแล้วก็ได้ให้คาเมเลียนมีอยู่ณที่นี้แห่งนี้นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับเปิดมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผมอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของที่นี่ครับผม ผู้สูงอายุที่มาอยู่ที่นี่ก็ ทุกคนนะครับที่เป็นผู้สูงอายุก็ดีหรือคนป่วยก็ดี ปัจจุบันนี้อายุน้อยที่สุดตอนนี้ก็ อายุ สิบสี่ ปีชื่อเด็กชายหันษา คุณพ่ออาเดียโนส่งมาบอกว่าคุณพ่อหนิงช่วยหน่อยเด็กคนนี้อยู่กับยายยายตาบอดมองไม่เห็นอ้าวเราก็รับมาแล้วก็ช่วยส่งเคราะห์ด้วยอันนี้ก็เป็นสถานที่พักฟื้นผู้ป่วยด้วยแล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่จันทบุรีซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีร้อยคนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคาทอลิกอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นพุทธเราก็รับทุกคนนะครับที่เจ็บป่วยก็ดี ที่สูงอายุก็ดีหรือนะครับที่บ้านไม่มีคนดูแลอย่างหลายท่านเนี่ย บางคนเป็นชาวสวนนะอยู่สวนแล้วก็ วังเวงไม่มีเพื่อนไม่มีใครอยู่ด้วยอยู่กับลูกลูกก็กลางวันไปทำสวนแล้วก็ไม่มีเพื่อนคุยอ่ะก็มาอยู่ที่นี่ หรือหลายท่าน ลูกๆมาทำงานที่จันทบุรีเป็นข้าราชการนะครับก็เอาแม่เอาพ่อมาอยู่ด้วยก็มาฝากไว้ที่นี่แล้วก็ดูแลที่นี่นะครับผมแล้วก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นผู้สูงอายุแล้วก็เป็นผู้ป่วยแล้วก็ไม่มีคนดูแลที่นี่เราก็ยินดีรับบริการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีคุณพ่อแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีก ห้าสิบสาม ท่านนะครับปัจจุบันนี้ที่คอยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีเรื่องบริการอย่างเช่นนะครับ จะไปหาหมอนะครับเราก็มีรถแอมบูเลนซ์รับส่งนะครับแล้วก็ น้องๆก็จะดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลัดกัน สามเวรนะครับ เช้าบ่ายดึกก็ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดูแลเรื่องอาบน้ำ ดูแลเรื่องเสื้อผ้า ดูแลเรื่องการกินยา การไปโรงพยาบาล ดูแลเรื่องสุขภาพต่างๆนะครับ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม แล้วก็จิตวิญญาณนะครับ เราดูแลแบบองค์รวมเลยนะครับ แล้วก็การบริการเราอยู่ที่นี่ก็มีกิจกรรมหลายอย่าง เรามีห้องกายภาพเนาะ ทุกๆเช้ากิจกรรมผู้สูงอายุคือไปออกกำลังกายทุกๆเช้า หลายท่านที่ นอนติดเตียงมาพอได้ออกกำลังกาย พอมีคนออกกำลังกายให้หรือทำกายภาพให้ก็ ก็ฟื้นนะครับ ก็รื้อฟื้นแล้วก็เป็นแข็งแรงขึ้นก็มีอันนี้ก็มีหลายท่านที่ที่อยู่ที่นี่นะครับ วันจันทร์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมทำขนมทำอะไรตามวอร์ดที่ต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมของผู้สูงอายุ วันอังคารก็จะเป็นลักษณะกิจกรรมสำหรับอย่างเช่นบิงโกไพ่อะไรอย่างเงี้ยลักษณะกิจกรรมกลุ่ม วันพุธก็จะเป็นกิจกรรมลักษณะสปานะครับ พ่อบอกให้เจ้าหน้าที่บอกทำสปาให้คุณตาคุณยายหน่อยมันจะได้ไม่ต้องไปสปาข้างนอก ก็มีตัดเล็บตัดผมก็ดี ก็มีแช่น้ำอุ่นก็ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ ส่วนวันพฤหัสก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับร้องรำทำเพลงอะไรต่างๆของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ส่วนใหญ่ก็จะมีญาติมาเยี่ยมซะส่วนใหญ่ เราก็เลยเน้นเรื่องของกิจกรรม กับญาติซะมากกว่านะครับผม คอนเซปต์ของเราเนี่ยการดูแลก็คือว่า ไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเรื่องโรงพยาบาลก็ดี อันนี้สำคัญมากเพราะว่าผู้สูงอายุเมื่อสุขภาพ ไม่ดีแล้วเนี่ยบางครั้งเรื่องการติดต่อกับโรงพยาบาลเรื่องการกินยาเรื่องสุขภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ตอนนี้คุณพ่อกับโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้าโรงพยาบาลสิริเวชโรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์พวกเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เขาก็มาอบรมให้ส่งคนมาดูมาเยี่ยมมาอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะครับ แล้วก็เชิญพ่อไป พูดบ้างเป็นวิทยากรบ้างเกี่ยวกับในงานด้านศาสนาก็ดี หรือในงาน Palliative Care หรือชีวาภิบาลที่รัฐบาลกำลังทำโครงการอันนี้อยู่นะครับ แล้วก็อีกสิ่งที่สองก็คือในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่า แม้จะมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ แม้จะมาอยู่ที่นี่แล้ว พ่อก็ บอกพนักงานเสมอว่า ถ้าญาติคนไหนไม่ไม่ติดต่อมาหนึ่งอาทิตย์ก็ดีสองอาทิตย์ก็ดี หรืออย่างน้อยเดือนละครั้งเนี่ย เราจะต้องโทรหาญาติ โทรหาลูกหลานวิดีโอคอลทุกวันเนี่ยมีสื่ออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ เราก็จะพยายามให้ญาติวิดีโอคอลก็ดี โทรมาก็ดี หรือคุยกันก็ดี หรือเห็นหน้าก็ดี หรือให้มาเยี่ยมนะ เพราะว่าผู้สูงจะมีความสุขมากเวลาลูกๆหลานๆมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งที่สำคัญนะคอนเซปต์หนึ่งที่สำคัญนะครับ นอกจากไร้รอยต่อเกี่ยวกับโรงพยาบาลเรื่องสุขภาพเรื่องเอ่อ ครอบครัวแล้วก็อีกหนึ่งเป็นเรื่องของงานอภิบาล อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อแบบคุณพ่อคามิลเลียนเนี่ยนะครับ เรื่องการอภิบาลไม่ว่าจะเป็นดูแลด้านร่างกาย จิตใจสังคม แล้วก็จิตวิญญาณ โดยเฉพาะเรื่องจิตวิญญาณ นี่เป็นสิ่งที่ที่สำคัญสำหรับคณะคามิลเลียน พวกเราทุกทุกวันก็จะไปเยี่ยมไปอะไรตลอดนะครับ แล้วก็ไปถามสารทุกข์สุขดิบก็ดี หรือคนเจ็บคนป่วยนะครับ แล้วก็ไปสวดให้พา กลุ่มพา หลายๆคนไปเยี่ยมผู้สูงอายุด้วยกันเอง อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ หรือแม้แต่ที่เป็นคาทอลิก ไม่ว่าจะเป็นในบ้านพ่อก็ดี หรือจะเป็นนอกบ้านก็ดี ทุกครั้งที่ใครติดต่อมา พวกพ่อก็จะออกไปส่งศีลออกไปเยี่ยมออกไปช่วยเหลืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำในเรื่องของงานอภิบาล แล้วก็ ร่วมมือกับวัดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยพ่อมีโครงการ home care home care ก็คือว่า พ่อกับพนักงาน จะออกไปเยี่ยมชุมชนที่อยู่รอบๆ โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ใกล้ๆ พนักงานของพวกเรา เพราะว่าจะมีคนเจ็บคนป่วยจะมีผู้สูงอายุที่อยู่ตามบ้านตามอะไรต่างๆ แล้วก็ไม่มีคนไปเยี่ยมหรือเราเวลาเราไปเราก็หนึ่งก็คือนำแพมเพิร์สนำข้าวสารอาหารแห้งนำเงินอะไรเงี้ยไปบริจาคนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ เคสที่พ่อได้เตรียม แล้วก็ไปเยี่ยมทุกๆเดือนนะครับ พูดถึงเรื่องชีวาภิบาลนะครับ เพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเปิดโครงการชีวาภิบาลนะคำว่าชีวาก็คือชีวิตภิบาลก็คือการดูแลชีวิตนะครับ อันนี้ก็ชีวาภิบาลก็คือเรื่องของการดูแลชีวิตนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนเราใช้คำว่า palliative care palliative ก็คือการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับคำเนี้ยเขาใช้สำหรับผู้ป่วยนะครับ อาจจะเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็ดี หรืออาจจะเป็นผู้ป่วยเรารู้ว่าเขาอาจจะ จากไปเร็วๆนี้ สิ่งสำคัญก็คือว่า เขาอยากจะให้ทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวเขาไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นญาติ ไม่ว่าจะเป็นคนดูแล ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วย ทุกคนจะต้อง เขาเรียกว่าทำ Advanced Plan Care นั่นหมายความว่าการกระบวนการเตรียมตัวสำหรับผู้ป่วยคนหนึ่งในการดูแลรักษาก็ดี หรือถ้าเขาจากไปก็ให้เขาได้จากไปแบบมีความสุข นี่คือสิ่งที่สำคัญ นั่นแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าของชีวิตนะครับ แล้วก็สำหรับพวกเราคาทอลิกเนี่ยเราก็ถูกสอนแล้วก็เราก็ บอกต่อกันมาเสมอว่าคุณค่าของชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของพวกเรา พระเป็นเจ้าสร้างเรามาทุกคนมีพระฉายาลักษณ์ของพระเป็นเจ้า ดังนั้นทุกคนมีคุณค่าเสมอนะครับ ดังนั้นอันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่สำคัญนะครับ แต่พ่อก็ได้เห็นนะว่าคาทอลิกเราก็ใช้คำว่าวิถีชุมชนด้วย เราเห็นไหมว่า ทำไมคุณพ่อต้องออกไป ส่งศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อันนี้เป็นวิถีชุมชน ทำไมซิสเตอร์ออกไปเยี่ยมไปพูดไปคุย คุณพ่อออกไปเยี่ยมไปพูดไปคุยกับชาวบ้านไปหาชาวบ้าน หรือไปสวดตามบ้านต่างๆ อันนี้เป็นวิถีชุมชนที่เราทำอยู่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าชีวาภิบาลในการดูแลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะบรรดาคนเจ็บคนป่วยที่อยู่ตามบ้านที่พวกเราได้กระทำอยู่ แล้วก็ดูแลปัจจุบันแบบนี้อยู่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับรู้ไว้ แล้วก็เราจะต้องให้ความสำคัญคนในครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือคนเจ็บคนป่วยในบ้านเรานะครับ เราอย่าลืมนะครับ ทุกคนมีคุณค่าของชีวิตนั่นเองครับผมสำหรับผู้สูงอายุเนาะพ่อจำคำหนึ่งไว้นะครับ คุณพ่อศิลนนท์เคยบอกเนาะแกบอกว่า ผู้สูงอายุหนึ่งท่านเสียไป เท่ากับห้องสมุดหนึ่งห้องถูกเผา นั่นหมายความว่า ผู้สูงอายุทุกคน มีคุณค่าแล้วก็ผู้สูงอายุทุกคนมีศักดิ์ศรีแล้วก็สำคัญมากที่ อยู่ในสังคมนะครับ ดังนั้นเราต้องรักท่านแล้วก็คอยดูแลท่านแล้วก็ช่วยเหลือท่านอย่างดีนะครับ ให้ความสำคัญกับท่าน แต่มุมมองของพ่อในสถานการณ์ในอนาคตเนี่ย เราคงจะเห็นข่าวนะว่าต่อไปเนี่ย บ้านผู้สูงอายุก็จะมีมากขึ้น ผู้สูงอายุก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าสังคมเราก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุในอนาคตมากขึ้นนะครับ ดังนั้นการวางแผนเกษียณ นะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกๆคนนะครับ นะ การวางแผนสำหรับเกษียณเราต้องคำนวณนะถ้าเราอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หลังเกษียณเนี่ยแล้วถ้าเราอยู่ไปอีก สิบ ยี่สิบ ปีเนี่ย เราจะเอาเงินจากไหน จากรัฐบาลให้หกร้อย เจ็ดร้อยพอไหมใช่ไหมแล้วเงินเกษียณเนี่ยเรามีไหมอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องวางแผนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ การเตรียมตัวสำหรับ วัยรุ่นปัจจุบันหรือคนที่มีอายุเยอะแล้วหรือเด็กๆก็ดีเราจะต้องเริ่มวางแผนนะจะได้ไม่เดือดร้อนตัวเองจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลานหรือคนอื่นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยมุมมองอันนี้เพราะว่าเราจะต้องเริ่มวางแผนแล้วนะครับ
อ๋อยายชื่อพิสมัยวงศิริค่ะแปดสิบสองแล้วค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เก้าค่ะ <laughs> อยู่ที่นี่ครั้งแรกมาใหม่ๆก็ มันก็เหงาหน่อยนะคะ เพราะเราจากบ้านมาเงี้ยค่ะ พออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยคุณพ่อมาอยู่ ก็เลยได้เข้าวัดเข้าวา แล้วคุณพ่อก็พาไปทั่วค่ะ แบบว่ามีงาน คนตายหรือว่าคนพุทธตายหรือคนคริสต์ตายคุณพ่อจะชวนไปค่ะ ไปวัดกันนะคะ เพื่อนฝูงก็มีมากขึ้นนะคะ ไม่เหงาค่ะ <laughs> แล้วลูกเขาก็มาเยี่ยมอย่างบ่อยค่ะ เพราะบ้านก็อยู่อยู่เนี่ยอยู่สวนนะคะก็ได้สิ่งดีๆมาสู่ชีวิตเราเนาะมีกิจกรรมมีโน่นนะคะเขามีให้เราลงไปฟังเพลงอะไรพวกนี้ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะเราก็ได้พบ พวกเพื่อนๆฝูงๆน่ะ ทุกคนมาจาก ทั่วทั่วสารทิศอะค่ะที่มาอยู่ที่เนี่ยทั้งคนเดินได้คนเดินไม่ได้ค่ะ ยายเป็นความดันค่ะ เขาก็ถึงเวลาก็หมอนัดเขาพาเราไป โรงพยาบาลพระปกเกล้าอะค่ะ มีรถส่งเรียบร้อยค่ะมีคนนำเราไปด้วยค่ะพวกที่ดูแลเราที่ทำงานบนวอร์ดเนี่ยค่ะ อ๋อก็ครั้งแรกที่มาอยู่นะคะยายเป็นเนี่ยลำไส้อะค่ะผ่าตัดลำไส้ที่พระปกเกล้าอะค่ะ หมอบอกว่า <laughs> อยู่ได้ไม่กี่เดือนนะคะบอกก็ลูกๆอ่ะ นี่ลูกเราเป็นผู้ชายนะคะทั้งสองคนก็ทำแผลอะไรเราไม่เป็นนะคะเราก็ต้องเขาก็เลยต้องหาที่ที่จะให้เรามีคนดูแลเราอะค่ะ ต้องมาดูล้างแผลอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วมีญาติอยู่หลังวัดอะค่ะ หลังวัดใหญ่อะค่ะ เขาก็แนะนำให้มาที่ศูนย์เนี่ยค่ะ คามิเลียนจันทบุรีเนี่ยค่ะ ตอนที่มาพ่อยังไม่มาค่ะ ที่มาอยู่ใหม่ๆอยู่กับพ่อคนเก่าอะค่ะ ก็อยู่มาเรื่อยๆจนกระทั่งพ่อมาอยู่นี่ก็เลยไม่คิดอยากกลับบ้านนะ <laughs> อยู่บ้านอยู่เฉยๆค่ะคุณพ่อ
อยู่กับใครอยู่บ้าน
อยู่กับลูกค่ะลูกชายกับลูกสะใภ้ค่ะ
ทำสวน
<laughs> ทำสวนก็บางทีเขามังคุดมีลูกแล้วก็ออกไปช่วยเขาเก็บหน่อยแต่ทีหลังเขาก็ไม่ให้เราเก็บแล้วมันมีคนมาเหมาอะค่ะ เราก็ไปเก็บไม่ได้แล้วค่ะเพราะคนเหมาเขาต้องมาเก็บเองเขา บ้านก็คุยกับลูกเองค่ะ ไม่ก็สวนมันห่างกันนะคะ สวนผลไม้บ้านอยู่ตรงนี้สวนเราก็ไปนู่นนู่นแล้วค่ะ เราจะไปคุยใครก็ไม่ มันไม่สะดวกอะค่ะ <laughs> คุยกันเองอะค่ะ <laughs> อยู่อย่างนั้นก็สงบอะ เงียบคุณ มืดก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> คุณพ่อพาคุณพ่อไปคุณพ่อยังว่า เงียบจริงๆยายเอ้ย <laughs>
เรานะชื่อนภาวรรณ ฐิติกุลรัตน์ อายุนี่ก็ แปดสิบห้าคือก็ หลานกับน้อง เขาก็ว่าเออ เอามาอยู่ที่นี่ถ้าจะดีแล้วเขาก็บอกกับเราว่า ลองอยู่ดูนะ ถ้าดีก็อยู่ถ้าไม่ดีก็กลับ เราบอกเออเออได้ ลองอยู่ดู นี่อยู่ไปอยู่มาก็อยู่ติดนะ ก็เหมือนบ้านฮะ ไปไหนไปไหนก็บางทีก็ยังนึกถึงโอ๊ย กลับดีกว่า ไปดูบ้าน เหมือนกับยึดเอาเป็นที่นี่เหมือนบ้านเลย ก็นับไม่ถูกอะแต่กะว่าในราวหกปีมั้ง คือคุณพ่อเขาก็ให้ความดูแลเราอะ เหมือนญาตินะ คล้ายๆว่าเป็นห่วงเป็นใย แล้วเราก็อยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณพ่ออบอุ่นดีแล้วก็อยู่มาก็ ก็เหมือนญาตินะ แล้วก็คนที่อยู่เนี่ยก็ เหมือนกับพี่น้อง อ่าคุณพ่อนี่ก็คล้ายๆเป็นที่เคารพและนับถือเรา เป็นที่คล้ายๆ พ่อบอกอะไรเราก็เชื่อ เหมือนญาติจริงๆบางอย่างนี่เราบอกเออ เดี๋ยว คนอื่นพึ่งไม่ได้อย่างก็มีโทรศัพท์อะไรมานี่แปลกๆนึกถึงพ่อก่อนเลย บอกเออพาไปหาพ่อดีกว่า บางทีนึกอะไรไม่ออกอะบางทีบอกกับน้องอะนะ บางทีน้องเขามีไอ้นู่นไอ้นี่มาบอกเออเรานึกได้นะ เดี๋ยว ลงไปหาพ่อดีกว่า ให้พ่อช่วย
นางสาวกัลยาดำรงสิรินะฮะอายุเก้าสิบสามปีสิบเจ็ดปี ตั้งแต่แรกตั้ง ตั้งแต่สมัยพ่อเตเป็นเจ้าวาดนะฮะที่นี่เหรอฮะ ก็ดีทุกอย่างนะฮะ อยู่ตั้งแต่สมัยยังไม่มีอะไรมีแค่นี้นี่มาสร้างใหม่ทั้งนั้นนะตรงนั้นยังเป็นป่าเลย ตอนนั้นทำเป็นอาจารย์สอนที่ลำไพไงฮะแล้วก็อยู่ที่บ้านที่เคหะเนี่ยแล้วก็ พอดีขาหักเนี่ย คุณพ่อเตไปรับมาจากบ้าน ลูกลูกศิษย์มาบอกคุณพ่อคุณพ่อก็เลยไปรับมาจากบ้านมาอยู่ที่นี่ ก็หลังหักไงฮะก็เนี่ยฮะก็มาอยู่ที่นี่ก็พยายามก็ทำกายภาพก็ไปหาหมอทำอะไรก็ ดีขึ้นคือเราต้องช่วยตัวเราเองด้วยนะจะให้คนอื่นช่วยเรามั่งก็คงไม่ได้ เหมือนกับบ้านตัวเอง <laughs> เหมือนกับบ้านตัวเองนะ ขอบคุณคุณพ่อที่คือขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็ดีนะฮะ บางทีเราไม่สบายหรืออะไรพาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขามีรถเขามีรถพาไปโรงพยาบาลเนี่ยที่นี่คือมีรถเลยพอรู้ปุ๊บเขาก็พาไปโรงพยาบาลเลย เขามีกิจกรรมที่นี่ไงฮะทุกวันพฤหัสนะฮะจะมีให้ออกกำลังมีพา คนสูงอายุไปออกกำลังตรงนั้นนะฮะนะฮะทุกทุกวันพฤหัสเลย เขามีห้องห้องห้องกายภาพนะฮะคือนี่เขามีห้องกายภาพก็มีออกกำลังแล้วมีขี่จักรยานมี หลายหลายอย่างมียกเออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชื่อนกขุนทอง มหาชัย เจ็ดสิบก็ลูกทำงานกันหมด มีลูกสี่คน ทำงานกันหมดไม่มีใครอยู่บ้านต้องมาอยู่นี่ ก็สามีอยู่นี่สิบปีแล้ว ยายเลยมาอยู่ด้วย พอหญิงใจดี สบายสบายทุกอย่าง ก็แล้วแล้วแต่เขาจะให้เราเล่นอะไรอ่ะมีกิจกรรม วันทุกวันพฤหัส ยายขี่จักรยาน ยายก็ดึงเชือกยายมีโรคเยอะหลายโรคเนี่ยหายหมดแล้วยายกินยาห้าโรค ยาจะหายหมดแล้วยายกินยา กินตรงเวลาตลอด ก็ที่เอามาให้ จะดูแลดีดีมากมาวันแรกยายก็ ไม่รู้ไม่รู้ตัวนะ อาละวาด ทำร้ายทำร้ายคนคนในนี้ ยายทำร้ายเขา แล้วพอตกดึกตีสามยายหนี หนีกระโดดตกกระโดดตึกลงมาเลย นี่แผลเป็นอยู่นี่ กระโดดตึกหนีหนีพ่อ จะกลับบ้าน ยายแล้วก็เขาไปเอายายมายายไม่รู้เรื่องอะแข็งแรง ห้าคนเอายายไม่อยู่อะ ตอนนี้ดี สบายใจดีสบายอยู่กับพ่อ แล้วพ่อก็รัก แล้วตอนแล้วตอนพอมาอยู่ ยายมาวัดเข้าวัดสวดขอ ขอพร ให้คุ้มครองลูกหลานสามี สามีล้มล้ม ล้มหลังไอ้สันหลังร้าว ยายมาสวดมาสวดสองวันนั่งได้เลย ยายแล้วเข้ามาเนี่ยยายจะทำพิธีแล้วเป็นคาทอลิก ยายมาเข้าวัดทุกวันเลย ตอนนี้ดีแล้วนะสบายใจดี เราอยู่กับพ่อสบายใจรักพ่อ
ถ้าหากที่บ้านมีผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ไม่มีคนดูแลนะ บางทีเราต้องเข้าใจนะบางทีเขาอยู่คนเดียวไม่มีคนดูแลบางทีเขาจะหกล้มบางทีเขาเอ่อพวกเราอาจจะไปทำงานที่อื่นบางทีไม่มีคนดูแลเขานะครับบ้านผู้สูงอายุคาเมเลียนจันทบุรีก็ ยินดีให้บริการนะครับเราก็ต้อนรับทุกๆคนนะเรามีการดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยความรักความเอาใจใส่อย่างดีนะครับพ่อรับรองได้ว่านะครับพนักงานของคุณพ่อนะครับหรือบรรดาคุณพ่อที่อยู่ที่นี่เราก็ดูแล เอาใจใส่ผู้สูงอายุด้วยความรักนะครับด้วยความเอาใจใส่อย่างดีตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้าตามจิตอารมณ์ของท่านนักบุญคาเมโลนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะเรา มีพ่อมีแม่มีคนเจ็บคนป่วยอยู่บ้านเราอย่าทิ้งท่านนะครับดูแลท่านอย่างดีนะครับเราก็เอาใจใส่ท่านนะครับแล้วก็เราก็อย่าลืมวางแผนชีวิตของพวกเราด้วย นะอนาคตถ้าเราเจ็บป่วยมาถ้าเราแก่ตัวขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะนี่ก็เพื่อจะได้ ไม่ลำบากคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็จะได้เป็นการวางแผนชีวิตของพวกเราด้วยครับผม